สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกคนทุกคนมื้อนี้เพิ่นสิทางอีสานไปหาเห็ด ระโงกระโงกกำลังจะออก มาแกงสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกินนำกันเด้อ เอาไปล้างแกงบาดนี้
บ่ล้างบ่ช่วยหยัง บาดนี้แกงเห็ดละบาดนี้หิวข้าวหลาย ย่านได้ฆ่าลูกอยู่ ว่าลูกฆ่าแม่ดอก เห็ดอันนั้นเห็ดระโงกขาวแดง เอาให้ขอลงนำกันก่อน เอ้ย คือหมอหน่อยแท้ เอาเฮ็ดพอลงน้ำกัน มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเต็มหม้อละ
เฮ็ดก็เต็มหม้อ
พี่น้องมันสิมาเก็บผักกับแอบ ใส่แกงเห็ด พี่น้องเครือผักกับแอบ บ้านเฮา ขายกับเครือสมลมนี่ เอาไปใส่แกงเห็ดบาน ใส่ได้ปานใดก็ได้ สมพอดี เครือมันก็ปรุงใหม่เขาก็มาเก็บเอาใหม่อีก
เอามาพริกใส่ ที่พริกแห้งก็ได้ที่พริกสดก็ได้เอาพริกแห้ง
มาให้หม้อสอดบ่อยากดิ
หม้อปูมละบาด เอ้ย
เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายกว่าหม้อ
เดือดทุกคนนะ อ่ะ หอม
น่ะเออ
ใส่โอ้ย ใส่ผมตุ๊กไปกู แกง เอาลงแกง เอาผักออกแบบใส่
กินบากัน บ่ได้ขนมใหม่ร้านเดียวกันนะวิจารณ์มันเป็นกินกินแล้วนะ
เออหาโจคือกู้ได้ผุนแกงกาแฟอะไร
โอ้ย บรรยากาศกูนี่โตกมีอยู่รถบักกี้ออก61แม่มันกูจะใส่ตัวพันที่ เรียนว่าบ่ตัวละพันละพันก็ใส่หาด
โอ้ยจะมันหอม
แต่บอกหลายบ่ได้ยายเกตัวเราแล้วก็ไปกินแล้ว ตัวว่าจะ20 บาท ตัวบ่ได้ ปัญหาไม่ใช่เรา
หวัดดียก
มาที่นี่เอาอีนี่เอาไป
โอ้
ไอ้ยก
เอายกกันเอามากี้พูดละเศร้า
ว้าย
เสียเปรียบ ที่อันนั้นนั่นเอาไปนี่เอาจัดให้เจ้าปากแม่กันปากแม่ก็ได้
จะดีไม่แห้งหลับรวย
อ้าวแล้วเจ้าใบเศร้าเขาใบแดงแล้ว
ดูไปมัน
โอ้ยมันจะแสบพะโล
มันสู้กระโดดนี่ถือเรื่องนึงเดี๋ยวไปซื้อบ่จักไปคุกบ่ยาก
หิวข้าว
ซื้อบ่ได้
ทำไมยังวางพ่อใหญ่ไหลล่ะ
เอ้ย
หอมหอม
ซื้อสารไม่ดีมันเก็บอะไรได้ไหม
เอาดอกกันออกสักก่อน ไปยกลง
ถ้ากูจะเลี้ยวกูบาจะได้เงินเอาไปจ่าย
บ่
มันหน่อยตัวเฮ็ดนี่นะไม่ได้ซื้อปีโตแค่นี้
มันบ่มีดอกเขาก็ได้เขาก็นี่แหละ
สิไปซื้อก็ยังบ่กล้าซื้อนี่นะมัน จังมันออกมาแต่ใส่ผู้ขายจะได้ถึงเงินลูกเดียวนี่ ผู้ตายก็ตายทุกคนหมดรถว่าเขาโรงพยาบาลที่นี่
ใจกับใจ
ไปกินอยู่ทางไงกับบ้านน้ำสัตว์
ของยาไข่ยา
ได้เข้าโรงพยาบาลเกือบตายเลยเขาแพ้พวกเฮ็ดหรือว่าเซ็ตกัน ดีไม่ตายพ่อตาย 90 เวลาหมดแล้วล่มตึงในนาทีแบบนี้มันพูด
ใบออกแตกเอาทิม เอาเด้
บ่ต้องค้นปวด บ่ได้ปวดแต่นอนโรงพยาบาลเอาไปนอนโรงพยาบาลเอาใส่ออกซิเจนไว้ซื้อเก้ามือ
ให้แม่ใหญ่ก็ไปเกกินน้ำกัน
เวลาหมดแล้วอาบน้ำมันตะบัดนี่ เริ่มเลยเรียบร้อยเลยว่า กับพิสดารมึงจอบมึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างของ พวกไปวัดดูนี่มีว่าตายบ่ได้ป่วยที่หลีนี่
มาเด้อบาดนี้กินแกงเห็ดเด้อบาดนี้
ยับไปลุงรอง
เอานี่เด้อ
เอาเจ้ากึบ
ยับไปโอ้ย
อ่ะนับไป
ได้ละบาดอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ด้วยด้วย
มันเกิดมาโลกมันไม่ได้
ทุกคน เอา
ถ้าชีวิตเกิดมาที่ใช่
ยับไปลุงรอง
ขายัง
เดี๋ยวผมร้องน้ำมาพี่เอา
สองขา
สดสด
เป็น
เอาเสื้อผ้าห่อนๆมั้งพี่น้องแกงเห็ด
โอ้มันจะไข่ตัวนี้
แกงเห็ดเป็นตะไคร้เห็ดออกเขาจะออก
มันก็ต้องกลับมาเรา กินเวลาทุกไปอย่าง
ยังพ่อไข่สองไข่อะไรไข่หนึ่งวัน
เอาไปน้องแน่ทอดอันนั้นสิ
กินบ่มีไปยืมเมื่อเขาเห็นยายเก๋ว่ายืมบ่
บ่เอื้อดอกมีอยู่
เขาได้อยู่
เอาไว้ซื่อๆ
จัดการ
โอ้ยไก่ทุ่มนี่ก็ดี
บ้านที่ไหน ว่าที่วันปุ๋ยหรือว่าวัน
ห่อนเด้อห่อนเด้อมันห่อนได้
แตกปูเดียวใส่ปากของ ตีมาไปตี ใกล้ดีกันเลย
โอ้ก็มันห่อน
ก็บ่ได้พี่น้องเลย
โอ้
ต้มนะเว้ย
ตีเย็นบ่สวงบ่เศร้าไปหน่อยซุ่มก็ได้ มีสอนอยู่ครบอยู่แม่
แกงให้พอสบายออกแอก
เอายับไปหน่อยนึง
ที่บอกว่ามาจงพ่อแม่มันสามตุ่ม
โอ้มันเห็ด
เฮ็ดโจกเฮ็ดโจกว่ามีแม่มันมา
เฮ็ดโกกไปแน่
แม่มันก็มาหน่อยนึงเหรอพี่เด้อ
เห็ดโขก
นึกเดียวตัวหลุดเจ้า
เฮ็ดโกกบ่แล้วเฮ็ดโจก
มึงใส่กรรมชีวิตกู เพื่อให้เงินกูให้มันก็เบิดก็ไม่ขึ้นมาอีกเสีย จะดีให้กันนะมึง
ให้มันเย็นนะเฮ้ย
ใส่กรรม กรรมดี
โอ้ย โง่
ให้หูไข่
ตอนหลังคือเป็น สีเหลืองมันแกงทุกก็เป็นสีขาว
เนาะ
เจ้า
ธรรมดา
โอ้
นี่ก็เรากินดอกจุ่มๆหน้ามันหงอยู่ข้างในในหัว
หอนแค่ก็ตายซะ กินดอกงามก่อน
ตายป่ะ ที่บุญละ เล่น
หันหลุมมันไม่ดี
บิงก็บิงใหญ่เจ้า
กินอย่างไรเห็ดมันฮ้อน
เป็นอย่างเนาะ ผมยังเป็น เบาหวานกระดูกคนว่ายังยักไปอีก
เบาหวานก็รู้
ว่างหลายเนี่ย
มาเล่นมาเนี่ย
มันมาเลี้ยงบ่
ไม่เบื่อ
โอ้ย เบาหวานก็รู้
มากระดูกไม่
เออตาย
จะมาเล่น
ทำใจแล้วตายก็ตายยังก็ยัง
โอ้ยกินเย็นเย็นเย็นก็ห่อน
จักชีวิตอยู่ไปแล้ว
กินห่อนก็เย็นก่อน
ไปจักกูว่ะ
โอ้ย
ให้ดอกโง่บ่
มา
เห็นฝอออกเห็นหลังออก
ไปหาเลยโต ไปพ่นปุ๋ยให้แม่นั่นอีก ปุ๋ย
ว้าย
นี่หยังล่ะ
ตีกันละมือขึ้นไปแม่มึงหยัง
ต้มต้ม
ไอ้ปะเจ๊แบงไม่ใหญ่นั่น
น้ำกันแล้ว
โอ้ กินกับบ้าน
นั้นไปหาเห็นมีไข่อยู่เขา
เว้ย
สูงเขาก็ไม่
จะบอกแล้วจะปีเหรียญจะยานตะยานั่นบ่ยานยัง
หาหน้าเขา ข้ามกบ
ของแก่เชียงหน้าเบิ่งมึงบ่ออก มันดอกมันไงซ้ำปูมึง ลอกกันนี่น้อยหน่อย สร้างงานก็
นี่ก็ไผ่
ฝากง่ายกว่า
ก็ไผ่นะของเราเรื่องมองใต้เตียงเด้อ เฮ็ดงูขาวเอาเงินประจำมา
มันเดียว
แต่ยามได้เฒ่าสิหมดยามนั้น
นี่เลยเหรอ
ก็ไผ่ ก็ไผ่
ไม่แจ้งแม่นอยู่
อยู่แจนน่ะ
คน ต้องออกนะเลย
ยามได้เห็นแต่มันเฒ่าถิ่ม ทุกคนที่หาดอกขึ้นมาโลก
มันดอกไงบ่ ลูกก็ดอกบ่ไง
นี่งูขาว
งูขาวบ่ไง
อย่าไปไกลบอกว่าปียางจะลงคลองบอกว่าจะไปวาง
นี่มันความที่อันจังจังนั่น ว่ามันจืดยาง
ฉีดไว้
อุ้มเนี่ย
ฉีดยาคุ้มไปแล้ว ไอ้กูเรียนเอาสวนหน้าสวนหลังมันช่วยตาย
เขาไปไหน
แล้วก็ไปเอามาสิ
เอาหมอไปทำ เป็นไงเป็นไง ว่าแก่มันหอด
เมื่อกี้เมื่ออยากเลาะนี่บ่ว่าจะไปเสียประกันที่มัน บ่เสียมื้อนี้มื้ออื่นสองเนี่ยเวลามันจะเบิด
จองเลยล่ะ
ประกันเงิน1,700
พอ
มันถึงนี่รัดพอดีปากเด้อ
เขาจีจ้างน้องยูทูบเตี้ยนเว้นเนาะอะไรมัน
แล้วยังเบิ่งบ่
โอ้ยจำได้
พี่เกเบิ่งบ่ทันเลย
ตู้ถูกบ่ได้ประกาศเว้ย
โอ้เดี๋ยว
เขาเรียกเดียวนี่เด้
ทันเลย
เขาตายเดียวนี่
มีเกเบิ่งบ่ทันเลย
ว่าบา
เบิ่งดู
หลงมันสิ
หลงบอกไปเลย
ออกไปตัวมัน
เรื่องเสียงเหลือง
บ่คือตื้อๆไปนี่เก่ง ตายผู้ถูกตาย ว่าไง
เราบ่ได้เบิ่งดอก เราเบิ่งกับเฟซ
แกเบิ่งไปเบิ่งยูทูบ
สดสด
ส่วนมาใบเนาะ
ก็พอดี
บอกบอกว่ามันเรื่องกับปูนไปไหม
ผสมที่จ้า
กินหลายๆกูแค่เกิดไม่ขึ้นไม่แม่มันก็แค่ร้อยเนี่ยว่าเฮ็ดไป เอาอันเฮ็ดยังเฮ็ดโจกอันนี้ก็เฮ็ด
แล้วก็
กกใหม่ เพิ่นอุ่นอยู่หั่นนะเปิดบ่
นี่ก็ปิดนะ
แซ่บหลายลูกหลานนี่ละอาหารชนบทนะห่างไกลโควิดเนาะ ลุงล้อมากินน้ำอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนเด้อติดตามไปแน่สองฮักอีสานเอาแน่ละกะแม่ขอไปที่นางอีสานเบิ่งไปน้ำกันกวบกันเด้อลูกหลานเด้อ
เฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงกจูม
อยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนพอกันกินไหมจ้า